สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายงาม คอกควายสายพัฒนาของแม่อัมพร บ้านจอมบึงตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ FC พี่น้องครับวันนี้ก็มีควายงามสายพัฒนา มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราจังไปเบิ่งกันครับ FC พี่น้องครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับซอยแนะนำตัวให้ FC พี่น้องเพิ่นฟังได้แม่
จ้าฉันแม่อัมพรค่ะ อยู่อำเภอสีชมพูตำบลสีชมพูจังหวัดขอนแก่นบ้านจอมบึงค่ะ
บ้านจอมบึง
จ้า
แม่เลี้ยงควายสายพัฒนามาจากปีละแม่
ก็นับได้แล้วก็4 ปีนี้แหละค่ะ
ที่ปีนี้
แม่น
เป็นจังไดแม่กระแสดีบ่ครับ
ก็ พอได้ซื้อได้ขายอยู่ค่ะ
พ่อได้ซื้อได้ขายอยู่
แม่น
บ่ฝืดเครื่องคือเลี้ยงงัวเนาะ
<laughs> แม่นอยู่
แต่ก่อนคือว่าแม่ก็เลี้ยงงัวนำ
แม่นค่ะเลี้ยงงัว มันบ่ลุแม่
บ่รู้
เลี้ยงเอามาใส่กันกับควายสัตว์งัวตายก็เลยได้เลี้ยงควายตลอดค่ะ
ก็เลย เศร้าเลี้ยงงัวเลย
แม่นแม่น
ครับผมแล้ว
ก็
อยู่ในคอกเฮายืนอยู่ข้างหลังแม่นั่น แม่นั่นเพิ่นสูงหลายปานใดครับนั่น
143ค่ะ
143
แม่น
อันนี้แม่ลูกของเพิ่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่นอันนี้ลูกกล้วยหนองบัวค่ะ
ลูกกล้วยหนองบัว
แม่น
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ค่ะตัวผู้
ได้จักเดือนหรอครับนี่
10 เดือนค่ะ10 เดือน
10 เดือน
แม่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ FC พี่น้องเดี๋ยวให้เบื้องหน้าเบื้องตา
เฮ้ยตุกละหันหน้า
สูงหลายปานใดหรอแม่นี่
ห่วยบ่แม่น126 27หรอติเหรอ อยู่ประมาณนี้ล่ะ แนววัดตะโดนเนาะ
ครับ นี่นะครับลูกกล้วยหนองบัวเกิดจากแม่นี่
จ้ะ
แม่นี่สูงหลายปานใดก็ครับ
143ค่ะ เมียน
143ตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับ
เพิ่งทับวันที่8 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับผสมหลอดบ่ครับ
ผสมตัวจริงค่ะ
ผสมตัวจริงกับพ่อใดครับ
3 ล้านค่ะ
3 ล้านอยู่บ้านใดครับควายตัวนั้น
อยู่บ้านหนองดูค่ะ
บ้านหนองดู
เมียน
อำเภอใดแม่ควายตัวนั้น
อำเภอสีชมพู เขานี่ล่ะ ตำบลวังเพิ่ม
โอ้ ครับ เป็นควายมาจากไสครับคืออ่างแง่ครับแต่ครับนี่
เจ้าของเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามาจากหนองบัวลำพู
โอ้
แต่ว่าฉันก็ซื้อมาจากนี่ล่ะโนนสังนี่ล่ะ
แม่ไปได้มาจากโนนสัง
เมียน มาจากเสียยังไงเสีย ยังว่าซื้อแล้วเสียอันติเสีย เสียอันนี้ล่ะ
เอาแม่คือว่าแม่นี่ เพิ่นติดจองแล้ว
แม่นค่ะแม่น
ตกลงกันหลายปานใดครับ
320,000ล่ะค่ะ
คนทางใด มาซื้อมาจองครับ
เสียโอเล่ ผู้เวียงค่ะ
โอ้พี่โอเล่ผู้เวียงน่ะนะ
แม่นแม่นแม่น
ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับควายน้อยมัน พี่โอเล่ผู้เวียงเจ้าของเขาดินเก่าเนี่ยแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะแม่น
อยู่อันผู้สาฟาร์ม
แม่นค่ะ
บ้านโป่งแดงนั่นบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้พี่น้องมันหูจักกันเบิดนะครับวาง 2-3 มื้อผมก็ไปหาพี่โอเล่ผู้เวียงมา
จ้าจ้า
อันเพิ่นสิมาเอาควายมือใดแม่
เพิ่นว่าสิมามื้อนี้ล่ะ
เอา มามือนี้อีก
<laughs> เพิ่นว่าสิมามื้อนี้ล่ะเพิ่นโทรมาแล้วว่าคนรถมาแล้วว่าซั่น
ราคานี่จักตัวแม่
สองตัวแม่ลูกอ่ะ
แม่ลูก
ครบหนึ่งอ่ะ
เป็นลูกของกล้วยหนองบัวเป็นตัวผู้
แม่นแม่นแม่น กล้วยหนองบัว
ตอนนี้ก็ผสมไว้แล้ว ท้องกับ
3 ล้านเจ้า3 ล้าน
3 ล้านยังบ่ทันได้ตรวจ
จ้าจ้ามันบ่ทันได้ผ่านค่ะบ่ทันได้ผ่าน
ผ่านรอบเนาะ แต่ว่าคุ้มตัวไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวจังไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ FC พี่น้องครับนี่ก็ถือว่ามาบ่ทันเนาะเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
จ้า นี่เจ้าของแล้วค่ะ
ครับผมครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งแม่นี่บัดนี้แม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
สูง136ค่ะ
สูง136
จ้ะ
เป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวแจ้นี่เป็นลูกของท้องดีค่ะ
ลูกของท่องดี
สายเลือดเพชรอุดรท้องดี
สายเพชรอุดรนะครับเจ้าท่องดี อายุจักปีแล้วครับแม่นี่
อยู่ในใบว่า2 ปี 4 เดือนเลยค่ะ
2 ปี 4 เดือน
เมียน
สถานะเพิ่นตอนนี้ล่ะครับ
พ้นท้องละแม่
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับเบิ่มไหมค่ะ
ท้องกับเบิ้มพันล้าน
จ้ะ4 เดือนน่ะได้4 เดือน
ได้4 เดือนแล้วผสมหลอดป่ะแม่
แม่นตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
แม่เปิดราคาบ่ครับนี่
เปิดมีคนสนใจก็เปิด
มีคนสนใจพ่อบอกราคาได้บ่
ได้ค่ะได้
เท่าไหร่แม่
230,000นี่ล่ะ
230,000
จ้ะ
เอาแม่ผมขอเบอร์โทรไว้นะครับ
099 695 1856ค่ะ
ชื่อว่าแม่
อัมพรค่ะ
อัมพร บ้านจอมบึง
แมน
ครับผมปากทางแถวแถวบ้านหยังก็แม่ว่างหยังก็
บ้าน หนองตะไคร้
บ้านหนองตะไก้นะครับข้างๆโรงเรียนบ้านหนองตะไก้เลี้ยว
แล้วก็บ้านจอมบึง ศึกษา น้องไก่ศึกษา
เขาซอยมานะครับ FC พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งไทยแม่นี่มีขวัญดี นี่นะครับ
มันสวย
แม่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าขวัญสองจิ๋มบ่ครับนี่
แม่นแม่นค่ะแม่น
เอาแม่อธิบายให้ฟังแหน่มันดีจังได
ถ้าสองจิ้มกับอันนี้เขาเรียกว่าหีใบผู้เนาะ
ครับ
มันจะเลี้ยงลูกดีนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นบ่หางก็สิปิดบ่เห็นเลย
ครับโอ้บังไว้เลย
แม่นอันนี้ก็สองจิ้ม
ครับ
แต่ว่านางนี่มีขวัญพิเศษอย่างหนึ่งเด้
เอาแม่เว้าสู่ฟังแหน่
อ่า อันนี้เพิ่น
เอาฟังนี่ก่อน
ฟังนี่เพิ่นเอิ้นขวัญหาบเงินหาบทองเนาะ
ขวัญหาบเงินหาบทองสิอยู่มองได้แม่ขอ
ฟั งนั่นก็มี อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าอยู่ตรงนี้เขาก็เอิ้นหาบเงินหาบทอง
ต้องมี สองหมองแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นเพิ่งซ้ายขวา
ซ้ายขวาขาหน้าขาหลัง
แล้ว แม่นค่ะ
ขวัญหาบเงินหาบทองเนี่ยมันดีจังไดครับ
ก็คือผู้ใดไปไหว้แล้วก็คืออยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองค่ะ
โอ้หาบเงินหาบทอง
ไปซื้อได้ขายง่าย
ซื้อ
ว่าขายก็ได้ขาย
คันผู้ใดมีควายลักษณะนี้
แม่นแล้วก็นี่ตั้งแต่พ่อสอนมาตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยจำหัวก็เห็นนี่ค่ะ
ครับ
สองขวัญเนี่ย
ครับ
ถ้าอันเดียวสิเพิ่นเอิ้นกระบาลหัวแตก
ครับ
เพิ่นอยากห้าม
ครับ
แต่ว่าขันสองขวัญจังซี่เพิ่นเอิ้นขวัญยอดมณีค่ะ
ขวัญยอดมันนี่
แมนแล้วก็ขันหนึ่งสองสามสิเพิ่นเอิ้นสามยอดเจดีย์
สามยอดเจดีย์
แมนแมนแมนถ้าเกิดมาหัวก็เห็นนี่แหละที่พ่อสอนไว้
มีสองขวัญ
ม่านค่ะนี่เขาเอิ้นว่าขวัญยอดมณี
ยอดมานี่
ก็เลยตั้งชื่อว่านางยอดมณีเลย
นางยอดมานี่
แมน
โอ
มาที่คันสามยอดเจดีย์ก็เพิ่งเห็นเด้อ
้ อยู่ไสครับ
ขออนุญาตพาดพิงแหน่จากหน่อย
ครับ
อยู่ชนัดประภาฟาร์มค่ะควายผูควายพอ้พันธุ์เพิ่นน่ะ
โอ ครับ
ไอ้นั่นสิมีจังสี่เลยเพิ่งว่าถอยถอยถอย
ครับผม
ไอ้นั่นสิมีแบบนี่แบบนี้แบบนี้เลย
โอ้เป็นสามจุดเลย
แม่นเพิ่นเอิ้นสามยอดเจดีย์
สามยอดเจดีย์
ขออนุญาตพาดพิงในจักหน่อยหัวก็เห็นเกิดมาหัวก็เห็น
ครับผม เป็นสาระความรู้เนาะ
แม่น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 
ควายดีควายงามขวัญดีผู้ใดอยากเห็นกลับไปเบิ่งได้อยู่
แม่นค่ะ จ้าจ้า อยู่ชนะประฟ้าฟาร์มขออนุญาตพาดพิงเพราะว่าบ่ได้ไปเห็นตัวจริงดอก
ครับอยู่ชนัดประภาฟาร์มอยู่อำเภอชุมแพเด้เนาะ
แต่ว่า แม่นแม่นแม่น
ครับผม อันนี้เป็นขวัญดีขวัญมงคลนะครับอยู่ใสดีอยู่ใสงามคนก็อยากหู้อยากเห็น
แม่น แม่นแม่นขอพาดพิงในจะน้อยบ่ได้เห็นตัวจริงหรอกแต่ว่าเพิ่นออกคลิปมาเห็นน่ะนะ
ครับผม
นั่นละตัวแรกในชีวิตที่เห็น
ครับผม
ที่มีสามยอด พอพระเอิ้นว่าสามยอดเจดีย์
ครับ
ขั้นสองขวัญแบบนี้พอเอิ้นว่ายอดมณี
มันดีจังไดครับนี่
ก็คือผู้ใดไปครอบครองก็อยู่เย็นเป็นสุขอะค่ะ ก็ทำมาค้าขึ้นแม่
ทำมาก
นไว้เขามีในคอก แม่นบ่ได้ขายเขาก็สร้างแต่บริวารที่เขาซื้อมาขายไปค่ะ ก็ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ
โอ้เพิ่นนี่ส่งสิหนุนไปถึง
แม่น แม่นแม่นแม่น
ควายอยู่ในคอกของเฮา
แม่นแม่น
ถ้ามีควายลักษณะนี้อยู่ในคอกอยู่ในบ้านอยู่ในเฮือนเฮา
อันนี้พ่อสอนมานะจำจากพ่อเรียนน้ำพ่อกอน้ำครู
ครับผม ครับผม
อันที่ หัวก็เห็นอายุ56 57 ปีหัวก็เห็น
เพิ่งเห็นเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นเพิ่งเห็น
แล้วอันข้างนี้ได้เพิ่นเอิ้นขวัญหยังนี่
จังว่า
อยู่
คานี่ก็คือ ขวัญอหย่างกะฮะเขาเอิ้นว่าขวัญยอดดวงใจติฮะ
ครับ
แต่ว่าผัดหาบเงินหาบทองก็สิมาอยู่นี่เนาะ
ครับ
หรือว่าอยู่นี่หรือว่าอยู่นี่อันนี้ผัดเกี่ยวขึ้นมาจั่งซี่อีก
ขึ้นมาอยู่หลังพี่นะครับเป็นสาระความรู้จักน้อยนะครับ
แม่น แม่น
FC พี่น้องครับสิซื้อสิขายควายก็
แม่น แม่น
ให้เบิ่งขวัญเบิ่ง จุดเด่นนะครับจุดเด่นของควายก็คือขวัญนะครับมันสิเอาไปค้าไปขาย
บ่มีความรู้เรื่องขวัญแต่ว่าแขวนี่บ่ถนัดว่ะ
ครับผม
เพราะว่าจักฟันน้ำนมจักได้จักว่าฟันแทงได้เงี้ยขึ้นเห็นเหลียงเออหัว
ครับผม
คิดว่าได้ ว่าถนัดแขว
ครับเดี๋ยวพามาเบิงอีกแม่หนึ่งนะครับ
มูล่า
อันนี้มูราบ่แม่
แม่น
มีสายเลือดไทยบ่ครับนี่
ออกมาแล้วล่ะนี่เด้
อ๋อ
การขาก็มีบ่
ครับมีกันมีอย่างแล้วแสดงว่ามีเป็นลูกผสมแล้ว
แต่ว่าบ่ทันเตรียม แม่นแม่นแม่น
เป็นลูกผสมมีสายเลือดไทยแล้ว
แต่ว่าหางเพิ่นยัง
ยังเป็นหางดอกหางขาวอยู่
ขาวอยู่ ก็เลยตั้งชื่อซะได้ดอกว่าดอกเงิน
เสว่าดอกเงิน
แม่น
สูงหลายปานใดแม่นี่
สูง142ค่ะ
สูง142
บืนใส่43บ่ได้ก็เลยเอา42
ครับเอา42บวกแล้วลูกเพิ่นนอนอยู่หันเด้ครับนั่น
แม่น อันนั้นลูกสาวเบิ้ม
ลูกของเบิ้มพันล้าน
แม่น
ขอเพิ่นโชว์ตัวได้แม่
อ้วนหลายจนตั้งชื่อหมูตัน
ครับ
<laughs>
นี่นะครับลูกของเบิ้มพันล้านเป็นตัวแม่บ่ครับนี่
ตัวแม่ค่ะตัวแม่
ได้จักเดือนหรอครับนางน้อยนี่
4 เดือนค่ะ4 เดือน
ได้4 เดือนโอ้ลำตัวยาว
แต่ว่าพลังน้ำนมเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วง
นี่นะครับลูกสาวเบิ้มพันล้านเกิดจากแม่เป็น สายเลือดไทยผสมมูรานะครับตัวแม่
แม่น ลูกสาวเบิ่ม
ลูกสาวของเบิ้ม
จ้ะ
สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะแม่ บ่แม่น120 20วาอยู่ดีเนาะ
ประมาณ10กว่านี่ละมั้ง
โอ้ประมาณ100 110วา
14 15นี่ละ
ครับผม
ประมาณนี้ละค่อย4 เดือน
ว่า4 เดือน
แม่น
อันนี้แม่เปิดราคาบ่นี่
คันมีคนต้องการก็เปิด
เปิดหลายบันไดแม่
มีคนสนใจก็35นี่ละ
35นะครับ FC พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับ
ยังรออยู่เนี่ย
ยัง รอให้
แต่ว่าวัง2-3มื้อเห็นน้ำเมือกไหลอยู่แต่ว่าแห่งคือบ่มีอาการคือสิเริ่ม
กำลังสิเริ่มเนาะมดลูกเพิ่นกำลังสิเข้าที่ฮอร์โมนที่อยากผสมพันธุ์ใหม่กำลัง
แม่น แม่น
แสดงออกมา ครับแม่ผมขอเบอร์โทรไว้แน่ย่านFC
เพราะว่า
เพิ่น
099
099
695
695
1856ค่ะ
1856
จ้ะ
ชื่อว่าแม่อัมพรนะครับ
แม่นแม่นแม่น
FC พี่น้องครับ
จนตั้งซื้อหมูตัน
ผู้ใด ชื่อว่าหมูตันนะครับนั่งนี่ โอ้
ไว้4 เดือนไหม
ไว้4 เดือนบ่มีหม่องแฟบเลยพี่น้อง
ว้ายสัวใหญ่เฮ็ดจังได๋ซั่นเนี่ย
ตัวใหญ่เป็นสาวก็สิบ่150พุ่นติครับ
หนังย่นๆเลยคิดว่าอยู่
คิดว่าไว้เนาะเพราะว่าเบิ่มพันล้านเพิ่นก็ส่งลูกดีแม่ก็มีสายเลือดมูรา
แล้ว มาบ่ทันโดนบ่ได้คันแม่นอีกจัก2-3 เดือนคือสิบ่เห็นห้องดอก
ครับผม
เพราะว่าแกกินเก่ง กินหัวอาหารก็เป็นกินห้ำก็เป็นละแม่
ครับ
มาดูข้างนอกนี่ก็
เดี๋ยวพามาเบิงอีก5-6 ตัวนะครับ FC พี่น้องครับ เบิงคิงเบิงตัวเบิงหน้าตามีแต่ตัวงามๆนะครับนี่
หยุด
เอาเดี๋ยวพามาเบิงอีกแม่หนึ่งนะครับอันนี้สูงหลายปานใดคุณแม่นี่
สูง139ค่ะ
สูง139เพิ่นท้องบ่ครับตอนนี้
40 ละ ก็ท้องยอดเพชรได้2 เดือนแล้วค่ะ
ท้องยอดเพชร2 เดือน
แม่น
เพิ่นมีลูกบ่ครับ
มีค่ะมี
ลูกตัวใดครับลูกเพิ่น
อุ่น
ตัวน้อยๆพุ่นนะครับ
บ่อยู่กลางอยู่กลาง
โอ้ตัวอยู่กลาง
แมนแมน
เป็นตัวแม่ตัวผู้ครับลูก
ตัวแม่ค่ะตัวแม่
เป็นลูกพ่อใดนั่งนั่น
ของเพชรเจริญค่ะ
เพชรเจริญ
แมน
เพชรเจริญมันอยู่สารคามบ่
ว่าอยู่ไสเนาะบาดนี่เนาะ
บ่แน่ใจนะครับ FC พี่น้อง
กะว่าอยู่ในใบว่าเพชรเจริญกะเพชรเจริญน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ครับผมได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
9 เดือนกับ10 เดือนนี่ล่ะ
9 เดือน 10 เดือน
9 เดือน 10 เดือนนี่
อันแม่นี่แม่สิเปิดบ่
เปิด
เปิดหลายปานใดครับ
เบอร์โทร ฉันก็เปิดไว้ล่ะว่าง200,000ล่ะค่ะ
200,000
แม่น
ซ้ำซื้อ2ได้3
แม่น
นี่
ประกันท้องแล้วตรวจท้องแล้ว
ประกันท้องแล้ว
แม่นแม่น
คือได้ลูกน้อยตัวนั้นนำ
แม่นแม่น
ได้ตัวนี้นำ
แม่น
สูงหลายปานใดแม่
139ค่ะ
139นะ
39เป๊กเลย
โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะให้เบิ้ง
หน้าสวยตัวหน้างาม
ลักษณะโครงสร้างหน้าตาเพิ่นสวยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อ เบิ้งขาเดี๋ยวให้เบิ้งอ่างนะครับอ่างไง นี่นะครับให้เบิ้งท้ายเบิ้งหาง
เออ หยุดหยุด
เอาอยากได้ควายแม่ไปเลี้ยงเพิ่นก็ให้เบิ้งทางนี้นำล่ะครับ เนี่ยลูกเพิ่นยางมาแล้ว FC พี่น้องครับ โอ้งามนะครับ FC พี่น้องครับ
แมน ยอดเพชรยอดฮิตซุมือนี่ล่ะ ของ
ยอดเพชรหรือเพชรเจริญ
ยอดเพชรของเมียวดีอยู่ในท้อง
โอ้
ของอ้ายอีหยังอ่ะที่อยู่อำเภอเมียวดีร้อยเอ็ด
101นะครับตัวที่เป็นเจ้าของเป็นพอตัวอยู่ในท้อง
กำลังฮิตกำลังดังเลยเดี๋ยวนี้ แม่นค่ะแม่น
ที่ผสมไว้แล้ว
แม่น
แต่ว่าลูกอันที่ยางอยู่ข้างนอกนี่เป็นลูกของเพชรเจริญ
แม่นค่ะแม่นมีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดนะครับ FC พี่น้องครับ เอาแม่ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
099
099
695
695
1856อ่ะ
1856 นะครับ
แม่น
FC พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับอันนี้สูงหลายปานใดแม่นี่
135 36นี่แหละค่ะ
135 36ตอนนี้เพิ่นท้องบ่
ทับ สร้างอุดรไว้บ่ท่านพันไหมค่ะ
บ่ท่านผ่าน
แม่น
เพิ่นมีลูกบ่ตอนนี้
มีค่ะมีเห็นเด้ทั้งหลังเห็นเด้
อ๋อลูกน้อยเพิ่นนะ
แม่นแม่น ลูกของบึ้ม
ลูกเบิ้ม พันล้าน
แม่นมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดได้จักเดือนละนางน้อยนี่
3 เดือน อาทิตย์นี่ละมั้ง3 เดือนอาทิตย์กว่าๆนี่
โอ้ ให้พี่น้องเบิ้งควายหน่อยนะครับ เป็นแม่โค้มนะครับกันที่ซื้อไปแต่แม่กับบ่ได้ละต้องเอาลูกไปนำ เอาลูกสาวเบิ้มพันล้าน แข้งขาถ่ายงามหางงาม ขวัญงามนี่ให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ
มันหับ
อันโค้มนี่แม่เปิดไว้หลายปันไดนี่
ก็เปิดไว้16ค่ะ
เปิดไว้16
เนียน
ราคาต่อรองได้เนาะแม่
ต่อรองได้
ต่อรองได้โทรเข้ามาสอบถามคุณแม่เพิ่นได้อยากมาเบิ่งควายมาเบิ่งตัวจริง
บ่ แม่นเปิดบ่ต้องอายต่อรองค่ะต่อรองเลยแม่อัมพรนี่ลดง่าย
ครับ
อันห้องอยู่ฟ้า
มาเบิ่งตัวจริง
ห้องอยู่ฟ้าขายอยู่ที่ดิน
<laughs> อยู่บ้านจอมบึงนะครับพี่น้องครับ
คือว่าลูกแกดีดี
ครับงามงามครับผมเห็นแล้วกับมักน้ำ
แกดี
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ
อันแผ่นหลังเอาแผ่นหลังเพิ่นเบิ่งนะ
นี่ให้
มัดเท่านั้นเลยแผ่นหลัง
นี่เบิ้งหลังปลาบู เป็นร่องกลางเลยนะครับ
ขวัญก็ดี ขวัญขลาด
เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ อันนี้สูงหลายบันไดแม่นี่
สูง136ค่ะ
สูง136
แม่น
เพิ่นท้องบ่ครับ
ทับอหย่างน้อยอ๋อ ฉลามชน
ฉลามชน
แม่น
ได้จักเดือนแล้ว
ห่วยสิว่า ผ่านรอบ กลัวๆนี่บ่หึ
รอบกว่าๆเพิ่นท้องเพิ่นคือปุ้งคักแท้
จังว่า
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าปุ้งทำใด
นี่ละรอบสองผ่านนี่ละรอบสองผ่านแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่า มันยังบ่ทันตรวจท้องแต่ว่าฉันว่ามันแม่นแล้วล่ะ
พูดนะครับ
แม่เบิ่งจิ้มเพิ่นแม่ปั่นแม่งอี
ครับผม ท้องออกข่างเลยนะครับ
แม่นกินงานบ่ต้องห่วง
ครับ สูงหลายปานใดก่อนแม่
136ค่ะ
136
35 36เนี่ยอยู่นี่ล่ะ
ตัวน้อยๆนั่นเป็นลูกเพิ่นบ่นั่น
แม่น
เป็นลูกพ่อใดแม่นั่น
อันนั้นก็ฉลามชนคือกันค่ะ
โอ้ลูกฉลามชนคือกันได้จัก
เพราะว่ามันได้ความยาวดีเพิ่นก็เลยทับฉลามชนไปอีก
โอ้เห็นตัวนั้นแล้วก็เลยเอาอีก
แม่นว่าเขามันออกร่วมสมัยนะ
ครับ
เขามันงาม
ครับผม
กินยาบ่ต้องห่วงใครยังลงซุมือ
ไข่อองลองปานเจตนาแม่ไข่
มาจ่อยๆแล้วนี่ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์เข้ามานี่ จังไหนจังหวาย แต่ว่าขวัญเนี่ยเพิ่นว่าขวัญจังซี่ให้ลูกดีเด้
ครับ
อัน
ก็มีอีกคือกัน
นี้ก็มีคือกัน
เห็นอีกคือกันนะครับ
มีสองสีกันเอาจะตื่นไหมล่ะเนาะ
เปิดไว้หลายปันไดแม่นี่
อันนี้ฉันเปิดไว้18,500ค่ะ
18 5,000 ตำซื้อสองได้สาม
เมียน
ว่าแม่นี่สูงหลาย เท่าใดก็แม่
136
136
แต่ว่าก็ ตกลงกันได้แล้วล่ะ เพิ่น ให้16 5,000
โอ้เพิ่นมีติดจองแล้ว
ยังบ่ทันติดจองหมายความว่ามันอยู่ไกลไปส่งเพิ่นบ่ได้ก็เลยลุยกัน
โอ้รอบหนึ่งแล้ว
เมียน
พลาดแล้ว
พลาดเพราะว่ามันอยู่ไกลเกิน
อยู่ไกลเกิน
คันวัง17นี่คือสิไปส่งเพิ่นได้นะ
เรื่องค่าน้ำมันเท่าน้ำเนาะ
แม่นยโส
ยโสธร
ยโสเพิ่นติดต่อมามันไกลเกินไหม
ครับก็เลยอาจจะ
ค่าน้ำมันมันไปเบิด
ก็สั่นก็ว่ายกเลิกก็ว่าได้เนาะ
แม่นค่ะเลยยกเลิก
ครับผม
ตามที่จริงกันอยู่รออำแอมเฮานี่รอเขตอุดรขอนแก่นสารคามนี่ไปได้
ครับ
ราคานี่ แต่ว่ามันโอ้อยู่สูงไก่พูดไว้ <laughs> นะสอบ
ครับ เอาบัดนี้ผมจะล่ำลาคลิปแล้วแม่ฝากหยังถึง FC เพิ่นบ่
ก็ คัน แม่นคนอีสานน่ะเพิ่นหลงทางไปหน่อยนึง หันมาซะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหันมาแบบพ่อแบบแม่เฮาซะ
ครับ
มันจังถือวิถีคนอีสานมันก็ถือ
ครับ
นี่ก็สิเวิดนะ
นี่ก็สิหมด
เมียน
อันหมู่เฮาหลงทางไปมิตรสร้างนี่ไปตะพืช
แมน
ปากกามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็หมดเงินก็เหลือ
แมน นี่ก็เบิด หน้าก็สิดินบ่แข็งค่ะ
หน้าก็สิดินบ่แข็ง
<laughs> เพราะว่าเอาขี้ควายลงนะ
เอาสีควายลงหน้าควายก็แทะเล็มหญ้า
แม่นได้ปีละ2 ไร่ก็ยังดี
ครับผม
คือมันก็ปุ๋ยก็แพงขึ้นไปนา
ก็เอาขี้งัวขี้ควายเป็นปุ๋ยซะ
แม่นค่ะแม่น หันมาแบบวิถีอีสานซะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้คนอีสานเพิ่นหลงทางตัว
หลงไปหลายอยู่แม่ผมเห็นหลายอยู่
แม่น คนอีสานนี่เดี๋ยวนี้ขออนุญาตได้ค่ะเด้ออย่าว่าจะเครียดกันแม่พรใส่สโลแกนเนี่ยจักหน่อย
ครับ ครับผม ครับ
หลงทางแบบใดวะติ หลงเกิบส้นสูงไหมคะ
หลงเกิบส่วนสูง
จุงแขนหลังจุงแขนหลานเก่าห่าง
จูงแขนหลานเข้าห่าง
นั่นล่ะ กลับมาซะ
กลับขึ้นมา
มาอยู่วิธีเดิมๆซะ
มาจูงงัวจูงควายอยู่ไห่อยู่หน้า
แมน
เงิน50,000ก็สิออกดอกทุกปี
แมน
ซื้อควายไว้ซะ
ถูกต้อง
ควายน้อยนั่นล่ะเป็นดอกเบี้ยมัน
<laughs> แมน
นี่นะ
ลงเกือบส้นสูงจุงแขนหลานเก่าห่างไหมเป็นพุ่มเป็นพวงเด้
ครับผมครับ <laughs>
<laughs>
เอาฟังไว้เป็นสาระเฮฮานะครับ
แมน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 
บ่ให้ดราม่านะครับ FC พี่น้อง
อย่าว่าเมียอัมพรอันนั้นเถอะ
มากไผมากมัน
มักไผมักมันแต่ว่าสังเกตดีๆคันเฮาหันมาแบบวิถีอีสานนี่วิถีอีสานต้องมีงัวมีควาย
ต้องมีงัวมีควาย
แมน
เราเฮาสิอยู่แบบพอเพียงได้เนาะ
ได้ค่ะได้
ครับผมเอาวันนี้ขอเบอร์โทรแม่ไว้แน่
099
ครับ
695
ครับ
1856ค่ะ
ครับผมแม่
แม่อัมพร
อัมพรบ้านจอมบึง
จ้ะ
ตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จ้ะ จ้ะ มีเรื่องหยังอยากถามแม่อัมพรโทรมาถามได้เบิดทุกเรื่องค่ะ
ครับผม
ให้ความร่วมมือเบิดสุอย่างเพราะว่าฉันอยาก
ครับ
ให้กลับขึ้นมาคือเก่าเมีย
ครับ
จะถิ่มความโบราณหลาย
ครับอย่าถิ่มให้ถิ่มหน้าถิ่มบ้านถิ่มซองหมู่เฮาวิถีชีวิตของหมู่เฮา
แม่น เห็นบ่ถิ่มความโบราณหลายเดี๋ยวนี้ตกรถทัวร์เด้
ครับ
ตกรถบัสเพราะหยังตีรถบัสบ่แล่นได้เลย
แม่น
โลกหยุดหมุนแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้โลกหยุดหมุนโลกให้อยู่กับที่เรา
ครับ เอาปานนี้
ก็มีความฝากความฝังจ้านี่แหละค่ะเป็นข้อคิดแน่นิดหน่อย
ครับผมครับครับ ครับผม
หาผู้ใดบ่ถือใจกับผ่าน
ครับ
ผู้ใดถือใจก็
กดไลค์
ฟังได้กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้
ให้ วิทย์ ภูดินค่ะ
ครับผมครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ
จ้า จ้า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 
ครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ